จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณ เลขเด่นเดินบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะทางเราขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นเดินบนนะคะแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2565 นะคะจ้ะขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าสำหรับเลขเด่นการคำนวณเดินบนของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณหาเลขเด่นเดินบนของเรานะคะท่านผู้ชม เอาหลัก10ล่างบวกหลักหน่วยล่างบวกหลักร้อยครั้งที่2บวกหลัก10ครั้งที่2นะคะบวก1บวก1นะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางการคำนวณนี้นะคะท่านผู้ชมมีแค่2ตัวเลขเด่นเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมจ้ะเลขเด่นการคำนวณเดินบนของเรานะคะก็มีแค่2ตัวเลขเด่นเท่านั้นนะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชมหลัก10ล่างนะคะเลข3 3บวก8 11 11บวก9 20 20บวก6 26 26ได้เลขขออภัยนะคะท่านผู้ชม26บวกอีก1นะคะ27 27ได้เลขเด่น7นะคะ7บวกอีก1คงที่นะคะได้8จะสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก037สำหรับแนวทางนี้ทางเราขอทำการคัดเหลือแค่2ตัวเลขเด่นเท่านั้นนะคะที่แนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะจ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข7และเลข8ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะ3ตัวบนในงวดถัดมาออก037เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะท่านผู้ชมเลข7ในการคำนวณค่ะมาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะ3ตัวบนในงวดนี้ออก037เรามารับชมกันต่อนะคะหลัก10ล่างเลข9 9บวก5 14 14บวก2 16 16บวก4นะคะ20 20บวก1นะคะ21 21เลขเด่น1 1บวก1คงที่นะคะได้2จากสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก761สำหรับแนวทางการคำนวณเด่นหลักขออภัยนะคะท่านผู้ชมขอโทษนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้หรือคะเลข1และเลข2ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะ3ตัวบนในงวดถัดมาออก761เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณเดินบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข1นะคะ เลข1ในการคำนวณเข้า มาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะ3ตัวบนในงวดนี้ออกมาแล้ว761นะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลัก10ล่างนะคะเลข5 5บวก7 12 12บวก4 16 16บวก7 23 23บวกอีก1นะคะ24 24ได้เลขเด่น4นะคะ4บวก1คงที่นะคะได้5จะสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก258 สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข4และเลข5ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบน258เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณเดินบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นใน5นะคะเลข5ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บนนะคะท่านผู้ชม3ตัวบนออกมาแล้ว258สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะหลัก10ล่างเลข8 8บวก2ได้10 10บวก7 17 17บวก3 20 20บวก1 21 21ได้เลขเด่น1นะคะ1บวก1คงที่นะคะได้2จากสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก2 3 5สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข1และเลข2ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนในงวดถัดมานะคะออก2 3 5เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณเดินบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข2นะคะเลข2ในการคำนวณในงวดนี้เข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนนะคะ3ตัวบนออกมาแล้ว2 3 5เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลัก10ล่างนะคะเลข8 8บวก3 11 11บวก6 17 17บวก2นะคะ19 19บวก1นะคะ20 20ได้เลขเด่น0นะคะ0บวก1ก็ได้1จากสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก068สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข0และเลข1ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะ3ตัวบน068เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณเดินบนในงวดนี้ค่ะตัวเลขเด่นเลข0นะคะเลข0ในการคำนวณค่ะมาในตำแหน่งของหลักร้อยบนนะคะท่านผู้ชม3ตัวบนในงวดนี้ออกมาแล้ว068นะคะ068ในงวดนี้คืองวดประจำวันที่30ธันวาคมที่ผ่านมาสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานี้คืองวดประจำวันที่17มกราคมพศ2565นะคะจากแนวทางการคำนวณของเรานะคะสูตรคำนวณเดินบนนะคะท่านผู้ชมทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลัก10ล่างนะคะเลข3 3บวก6นะคะได้9 9บวก9 18 18บวก7นะคะ25 25บวก1นะคะ26 26ได้เลขเด่น6นะคะ6บวก1คงที่นะคะได้7จากสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชมจากสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณสูตรเดินบนของเรานะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข6และเลข7นะคะท่านผู้ชมจากสำหรับแนวทางการคำนวณเดินบนในงวดประจำวันที่ 17 มกราคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข6และเลข7นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ